สวัสดีค่ะ กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอโครงงานการวิเคราะห์ และผลตอบแทนการปลูกกะหล่ำปีสวนป้ากล ณ ตำบลบ่อทอง อำเภอทองแสงขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ สมาชิกในกลุ่มนะคะ
ดิฉัน นางสาวกฤษณา คำ
ดิฉัน นางสาวชุลีพร ชวนสินธุ์
และดิฉันนางสาวสำรักพุทธเมืองค่ะ บทที่ 1 บทนำความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ปัจจุบันกะหล่ำปีถือเป็นผักคู่ครัวไทย เพราะราคาไม่แพงเกินไป สามารถนำมาทำอาหารหลากหลาย และยังเป็นเครื่องเคียงกับแกล้มอาหารจานหลัก เมนูยอดนิยมของคนเมืองและภัตตาคารในจังหวัดอุตรดิตถ์นั้น ประชากรในชุมชนได้มีการนำกะหล่ำปีมาปลูกเพื่อเป็นการสร้างอาชีพให้รายได้ในบางพื้นที่นิยมปลูกเป็นพืชเลี้ยงชีพตลอดปี อำเภอที่มีพื้นที่ปลูกมากที่สุดในจังหวัดอุตรดิตถ์คือ อำเภอลับแล อำเภอทองแสงขัน อำเภอน้ำปาด บ้านโคก เป็นต้น เพราะอำเภอเหล่านี้ช่วงหน้าหนาวจะมีอากาศเย็นกว่าพื้นที่อื่นในจังหวัดอุตรดิตถ์ ดังนั้นคณะผู้ศึกษาจึงได้ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการปลูกกะหล่ำปีและสนใจเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว รวมไปถึงเรื่องการใช้จ่ายการลงทุน รายได้ที่ได้จากการปลูกกะหล่ำปี เพื่อศึกษาและส่งเสริมอาชีพของเกษตรกร ผู้ปลูกกะหล่ำปีให้เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจในการทำอาชีพต่อไป วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาต้นทุนจากการปลูกกะหล่ำปีสวนป้ากล 2. เพื่อศึกษาผลตอบแทนจากการปลูกกะหล่ำปีสวนป้ากล 3. เพื่อศึกษาปัญหาและอุปสรรคในการปลูกกะหล่ำปีของสวนป้ากล ขอบเขตของโครงงาน ขอบเขตด้านเนื้อหา การศึกษาต้นทุนและผลตอบแทนจากการปลูกกะหล่ำปีของป้ากล ณ ตำบลบ่อทอง อำเภอทองแสงขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ ขอบเขตด้านประชากรและกลุ่มตัวอย่าง สมาชิกจากสวนกะหล่ำปีของป้ากล ณ ตำบลบ่อทอง อำเภอทองแสงขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ ประชากรจำนวน 7 คน และจำนวนกลุ่มตัวอย่าง 1 คน ขอบเขตด้านระยะเวลา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ใช้เวลาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2564 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ขอบเขตของโครงงาน ขอบเขตด้านสถานที่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์ สวนกะหล่ำปีป้ากล ตำบลบ่อทอง อำเภอทองแสงขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ ตลาดสดอำเภอทองแสงขัน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. เพื่อทราบถึงต้นทุนจากการปลูกกะหล่ำปีของสวนป้ากล 2. เพื่อให้นักศึกษาทราบถึงผลตอบแทนจากการปลูกกะหล่ำปีของสวนป้ากล 3. เพื่อทราบถึงปัญหาและอุปสรรคในการปลูกกะหล่ำปีของสวนป้ากล นิยาม ศัพท์เฉพาะ 1. กะหล่ำปลีหรือกะหล่ำไว เป็นชื่อไม้ ล้มลุกชนิด Brassica oleracea เวคริสพาตาในวงศ์ครุกซิโกเลีย ส่วนใหญ่สีเขียวแต่มีสีอื่น อาทิ ขาวและม่วง มีถิ่นกำเนิดอยู่แถว เมดิเตอร์เรเนียน 2. ต้นทุนการผลิตหมายถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการแปรสภาพวัตถุดิบให้กลายเป็นสินค้าสำเร็จรูป เป็นต้นทุนที่เกิดขึ้นในธุรกิจการผลิต การแบ่งประเภทของต้นทุนการผลิต 3. ผลตอบแทนการผลิตหมายถึงรายรับที่เกิดจากการจำหน่ายกะหล่ำปลี หรือส่วนต่างที่ได้จากการลงทุนที่ก่อให้เกิดรายได้ คุ้มกับเงินลงทุนนั้นโดยหาได้จากการนำกำไรหักกับต้นทุนทั้งหมด บทที่ 2 เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง หลักการของการจัดทำบัญชีต้นทุน นำหลักการบัญชีต้นทุนมาใช้ เป็นหลักการบัญชีที่เกี่ยวข้อง กับการสะสมและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจของเจ้าของกิจการ แนวคิดเกี่ยวกับต้นทุนการผลิต ชาญศักดิ์ตั้งสันติกุลานนท์ 2560 กล่าวว่าต้นทุนหมายถึงมูลค่าทรัพยากรที่องค์กรใช้ประโยชน์ เพื่อให้ บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่กำหนดไว้ ทฤษฎีผลตอบแทน ทฤษฎีเกี่ยวกับต้นทุนการผลิต ไพบูลย์สุขเจริญ 2548 ได้ให้ความหมายคำว่าต้นทุนหมายถึงการใช้ทรัพยากรของ การสัญญาว่าจะจ่ายเงินสดหรือเงินหมดไป ของมูลค่าสินทรัพย์เพื่อให้ได้ซึ่งประโยชน์ในรูปแบบสินค้าและบริการ งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ธนากร ศิวัฒน์ 2554 ได้เปรียบเทียบต้นทุนและผลตอบแทนในการผลิตผักปลอดสารพิษกับการผลิตผักโดยใช้ สารเคมี กรณีศึกษา ตำบลบึงพระ จังหวัดพิษณุโลก
บทที่ 3 วิธีการดำเนินงาน ขั้นตอนในการดำเนินโครงงาน ขออนุมัติโครงงาน 1. ประชุมปรึกษาหารือ หัวข้อโครงงานที่ผู้ศึกษาสนใจ 2. เขียนแบบเสนอโครงร่างโครงงาน การดำเนินงานตามโครงงาน 1. วางแผนการดำเนินงานและจัดแบ่งหน้าที่การทำงานให้สมาชิกในกลุ่ม 2. ดำเนินการศึกษาการลดต้นทุนของกะหล่ำปลี 3. เขียนรายงานผลตามข้อมูลที่ได้ศึกษาตามวัตถุประสงค์ของโครงงาน และวิเคราะห์ข้อมูลทาง 4. ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ข้อมูลเกี่ยวกับขั้นตอนการปลูกกะหล่ำปลี 1. เตรียมอุปกรณ์และส่วนประกอบที่ใช้ในการเพาะปลูก เช่น กระบะเพาะกล้า จอบ เสียม สปริงเกอร์ บัวรดน้ำ สายยางรดน้ำ เมล็ดพันธุ์กะหล่ำปลี ยาเวชภัณฑ์ใช้บำรุง ราก ผล ใบ น้ำสำหรับเพาะปลูก ดินสำหรับเพาะต้นกล้า ตอนและวิธีการปลูก 1. เพาะเมล็ดกะหล่ำปลีลงกระบะเพาะประมาณ 5-7 วัน เมล็ดพันธุ์กะหล่ำปลีก็จะงอกโตเป็นต้นกล้า 2. พอเข้าสู่ช่วง 4-6 สัปดาห์ เมื่อต้นกล้าของกะหล่ำปลีเริ่มเป็นต้นกล้า นำต้นกล้านั้นย้ายมาลง 3. เตรียมดิน เพื่อนำดินไปตากแดดก่อน สักประมาณ 5-7 วัน หลังจากนั้น ได้ดินที่เตรียมไว้แล้วนำไปผสมกับปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก 4. นำต้นกล้าใช้กระบะนำต้นกล้ากระบะเพาะลงดินเพื่อเตรียมการเจริญเติบโตของต้นกะหล่ำปลีต่อไป 5. กะหล่ำปลีหลังย้ายมาปลูกบริเวณดินได้ 25 วัน 6. กะหล่ำปลีเติบโตได้ 45 วันหลังจากลงปลูกบริเวณพื้นที่ดิน 7. กะหล่ำปลีเติบโตได้ 72-75 วันหลังจากลงปลูกบริเวณพื้นที่ดิน 8. เก็บเกี่ยวกะหล่ำปลีเมื่อมีอายุครบ 85-95 วัน
3 สตางค์ จากรูปภาพแสดงงบกำไรขาดทุนของกิจการสวนกะหล่ำปลีป้ากล ณ ตำบลบ่อทอง อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ บทที่ 5 สรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะ สรุปผลค่าใช้จ่ายในการลงทุนเริ่มแรกทั้งหมด 5,975 บาท โดยมีค่าเสื่อมราคาอยู่ที่ 987 บาท 50 สตางค์ต่อปี และค่าเสื่อมราคาต่อเดือนอยู่ที่ 82 บาท 29 สตางค์ ค่าแรงงานจะประกอบไปด้วยค่าแรงงานคนในกระบวนการผลิตซึ่งมีแรงงาน 7 คน เป็นจำนวน 2,450 บาทต่อเดือน ค่าแรงงานคนไถที่ 120 บาทต่อครั้ง ค่าใช้จ่ายในการผลิตจะเท่ากับ 1,010 บาท 62 สตางค์ต่อเดือน ต้นทุนผลิตภัณฑ์ทั้งหมดประกอบไปด้วยวัตถุดิบรวม วัตถุดิบทางตรง ค่าแรงงานทางตรง และค่าใช้จ่ายในการผลิตจะเท่ากับ 3,533 บาท 95 สตางค์ต่อเดือน อภิปรายผลกะหล่ำปีที่ผลผลิตต่อเดือนจะได้อยู่ที่ 575 กิโลกรัม คิดเป็น 11,500 บาทต่อเดือน ค่าแรงงานจะเท่ากับ 2,460 บาท และค่าใช้จ่ายในการผลิต 1,010 บาท 62 สตางค์ รายได้ต่อปีเท่ากับ 138,000 บาท เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ 11,500 บาท กำไรสุทธิเฉลี่ยต่อเดือนจะเท่ากับ 7,966 5 สตางค์ ข้อเสนอแนะ 1. จากผลการศึกษาพบว่าการปลูกกะหล่ำปลีต้องใช้ค่าแรงจำนวนมาก 2. ควรจัดสรรค่าใช้จ่ายและรายได้เพื่อให้ง่ายต่อการทำบัญชี พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ